เห็นหัวไหมน่ะเห็นหัวไหมน่ะ
โอ้ยก็ฆ่าตัวตายให้แล้วมึงจะบ่นอะไรอีกวะนะ
ไม่ขึ้นวะไอ้เหี้ย
เจ็บมาก
ตัวซ้อน
ข้างหลังก็มี
อืม
มันขึ้นไม่ได้
มันรอตรงหน้าต่างตรงนั้น จะไม่ไปอะเนี่ย
ลูกจะหมดแล้ว
ยัดเลยมันเจ็บแล้ว ลูกจะหมดเปล่า
เห็นไหมกลับมาพี่
timing อยู่ไหม
Bomb has been planted.
แม็กสุดท้ายด้วยเนี่ย ไม่โดนว่ะเฮ้ย
โดนระเบิดอยู่นะโดนระเบิดอยู่นะตัวเนี้ย อยู่ในห้อง
อืม
Bomb exploded.
โคตรจุกเหรอพี่
ฮะ
Mission success.
ไม่พวกนี้มัน
จุกเกิน
ๆโอ้
หมดก็ละอือ
โอ้ยเฮีย โคตรถึกเลย
Chain stopper.
มันเจ็บแล้ววันมิน
ไอตัวนั้นไม่ยอมตาย สองตัวฮะ
โอเคนี่หัวร้อนด้วย
หัวร้อนง่ายพวกเนี้ย
Triple kill.
ไอสัตว์เอ้ยตัวนี้วิ่งมาไวจังวะ ดูดิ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 ครับ
มันเหลือมันเหลือ
เอนะทีมเราได้เอนะ
ตีแตกแล้วน่ะ
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิวิ่งยัดดิ
อืมเจ็บแล้วไอ้เหมียวไอ้วาเหมียวเนี่ย
ตัวเดียวเองตัวเดียวเอง
สองตัว
เหลือสองตัวแล้วเหลือสามตัว
ไม่ไม่เอาเหลือสามตัว วิ่งช่วยเอนะ
ที่วาง เห็นว่ากิจ เฮ้ย
ลงหลุมตัวหนึ่งสวยตายหนึ่งที่วาง
สวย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 
ที่วะหลุมตายยัง
แล้ว
โอเค แล้วตัวไหนโดนระเบิดวะใจเย็นเจนเก็บตัวดีนะเก็บตัวดีนะเล่นใหญ่คนหนึ่งนะใหญ่เล็กคนหนึ่ง
Bomb has been planted.
ได้ยินเหมือนซอยบ้านมันอะเมื่อกี้เนี่ยทางไอ้บอลเดินมา
บ้านเรามาไม่ได้ตัวนี้จะเล่นสะเอ๊ะหลุม
ใช่ใช่
สวยสวย
ใช่ไหมตอนแรกพี่เห็นได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เมื่อกี้เช็คไง ไม่ได้ยินนะพี่ไม่ได้ยินมันวิ่งกันเลยพวกเนี้ย
โถเดดแมทยิงเอายิงเอาเลยนะพี่บอย ไม่เอาเลยนะเราอะ เล่นบ้างวะ
โอเคตุ๋ยบีได้ตุ๋ยบีได้ตุ๋ยบีได้ตัวนี้อยู่สะพาน ตัวบีเหลืออีกตัวหนึ่งตัวผู้ชายนะ
น่าเจอน่าเจอไปกิน
ยกบีเลยยกบีได้เทรดมาเทรดมาให้หมดเลยตัวเอย่นมาได้ปะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาไม่ลงนะวะ
โอ้
โอ้โหหมด
ตัวนี้อยู่ไหน
ย
เอเป็นไงบ้าง
คุณเล่นตาแรกเองบอลเลยใจเย็นๆเลย
ตอนแรกมา
ห้องสะพานห้องห้องบีตัวหนึ่งนะ
ตอนแรกมันถึงจะเจอช่วง
รู้ดีไอสัตว์ยัดแม่กูนั่งมา
โอ้เจ็บมากไอ้เหี้ย
ใต้น้ำใต้น้ำเยอะมากใต้น้ำเยอะมาก
ซากหมดเลยสองตัว
วางไม่ได้
เห็นไหม
ตัวนี้ซากแล้ว ตาม
Mass kill.
อุ้ย
เนี่ยมันซากหมดแล้วเห็นไหมแอสซิสผมหมดเลย
แค่
ตัวนี้อยู่บนหัว
บนหัวล่าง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 
หัว
Headshot.
สวยครับสวยครับสวย
แตกด้วย
คนเล่นโปรมันหลบระเบิดไม่ได้นะ เล่นเอเขาเลยก็ได้ ช่วยกินหน่อยช่วยกินหน่อยเร็วตัวคิวไป
เจอเจอ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เออเข้าหมุนไป
หมุนแตกหมุนแตกหมุนแตก
หมุนมีตัว เอ้ยยกบีได้ป่ะ บีเขาเหลือตัวเดียวอ่ะเหลือไอ้สองดาวตัวเดียว
โอ้โหหมุนตัวนึง หมุนเจ็บหมุนเจ็บหมุนเจ็บ
ยกมายกมาทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาบีดิ วางระเบิดให้หน่อย วางระเบิดให้หน่อย
Bomb has been planted.
โยกมาเล่นบีหมดเลย
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
ลุมยิงนะ
ต้องหมุนมา ต้องหมุนมา
เคลียร์ถังนะเคลียร์ถังนะเคลียร์ถังนะ
เห็นไหมข้างหน้าปากิจ
ขึ้นมาแล้ว สวยสวยมีเหรอ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นคนเยอะกว่า เอ้าเฮียทีมเราไอสัตว์
โค่นถอย บ้านเราเลย
Headshot.
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้ดึงมันตึง
ดีฮะ
เฮ้ยเข้าหลุมแล้ว
ไหวไหวไหม
หลุมตาย
ยังมีอีกตัวหนึ่งนะใจเย็น
บีเยอะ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 
เขาเจาะบีได้เขาเอาบีตลอดเลยไง
เฮ้ย
<laughs> อย่าประกิดได้งงมากกว่านี้
โอ้โหกระโดดยิงด้วย
ดูดูดูอย่าได้งงมากกว่านี้
ไดหน้าไดหน้าไดหน้าลงไดหน้าลง
พี่วาง
อีโดนเจนะ
ไม่มีใคร เออ ทำไมถึงมาสาย
Bomb has been planted.
อ่ะที่วางเอนะเก็บ L ก่อนเก็บ L ก่อน ไม่กระสุนกูไม่โดนเลยวะ
Headshot.
นั่นน่ะโดนแล้ว
อยู่ไหนหำ บอกหน่อย
หลังใครอะไอ
เอใน
ทางเขียวทางเขียวทางเขียว
Double kill.
ทางเขียวตายทางเขียวตาย
เด็กตัว
ใจเย็นเหลือเท่าไหร่
นี่หลังเอนะ
เหลือเท่าไหร่เลือดเหลือสองร้อยแล้ว
ร้อยยี่สิบ
ใจเย็นใจเย็นรอก่อนไอชิบหายกูระเบิดเรียกเขาหำ
เปิดนั้นอะ
หน้าต่างหน้าต่าง
โอ้ย
Bomb defused.
เขาปล่อยบินเหรอ
อ้าวโหดว่ะ
อ๋อนั่นไงเห็นแขนเขาละอยู่หลังเอแปลว่าไม่ไม่มีเสียงไปดักไปดักนู่นเลยไปดักเคาน์เตอร์เอ้ยไปดักเชื่อมเชื่อมคาเฟ่นะ
Mission success. Okay, let's go.
เขาชื่อของนู้นผมตัว
เอเข้า เคาน์เตอร์ เอ หนึ่งตัว
เออ
เอ สอง
ทางออกทางออก
สวยสวยหามอีกตัวหนึ่ง
ฟัง
ที่วาง เอ หนึ่งตัวนะ ออกไม่ได้
เจ็บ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 
ใจเย็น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  เอ สอง เอ สอง ใจเย็นกระสุนตัดมา อ่ะเคาน์เตอร์
Headshot.
เอ ตายเคาน์เตอร์ เอ ตาย
ตัว
ไปในเอตัวนึง
วาง
ตาย
สวยหมดรอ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 ตอนเนี้ย
เอ๊ะ